ภาบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแทงกันเบดสุขูสุคนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนะเาะอ้าวมือนี้เนาะกับพบก,กับยูทู e สาวแรมเซโนอีกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะมือนี้สาวแรมจิพาพ่อแม่พี่น้องไปหลินหัวฝายเน้องพี่น้องเอะไรครับเบิร์กับซมกันเลยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเด้อธรรมาศาสตนะราาสาสนะนเนาะธรรมชาสตร์อยู่หัวฝายเน้องพี่น้องเนาะหัวฝายอยู่ พาดดังเล่าอะไรพ่อหุยน้องเนาะจะมีหัวขายดีเพิ่งบ้านเพิ่ลเนาะมันเพิ่ลกักน้ำไว้เนาะพ่อหุยน้องเนาะจะปล่อยลงไปได้พ่อหุยน้องเนาะนี่เนาะเพิ่ลจะปล่อยลงไปแต่บ้านเนาะพ่อหุยน้องเนาะจะมีคลองน้ำในบ้านเด้พ่อหุยน้องเนาะจะไหลมาแต่นี่แหละเนาะมี่น้องพอเป็นพี่น้องแมมจะเป็นสีฟ้าเนาะพ่อหุยน้องเนาะชื่อชื่อไงเนาะ มันตันไว kind of kind of ้เนาะข้างหน้า <shield> ม <noise> ันก um ็จะเป็นน้ำตกไหลลงเด้อพี่น้องเนาะจะเป็นคองน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะแสดนชื้นๆเนาะเนาะเฮ้ยน้องเนาะน้ำิ่นจะไหลเป็นขาดลงไปเฮ้ยน้องเนาะเป็นเหยื่อน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะเนาะี่เนาะเฮ้ยพี่น้องเนาะน้ำมันเกล็ตกลงทางแก่เนาะพี่น้องนาะจะตกทางแก่ป่าไปเด้อพี่น้องเนาะน้ำมเนาะ เมันจะออกไปสีโฟฟาแล้วพ่อเียน้องเนาะนี่เนี่ยถ้าปั้นฟองไว้เนาะพอเฮียน้องเนาะจะไล่ลงไปพุนนะ่นเนาะจะไล่ไปสู่บ้านทอท่าซิต้านะ้อ,นองเนฮะียน้องเนาะอันนี้จะเป็นหัวฝายพอ่อเียน้องเนาะบานทีคนกักน้ำไวนะ้เนาะเลิกได้พอ่อเียน้องนะ้ำอยู่นี่เนาะจะเลิกนะ้อ,นองเนฮะียน้องเนาะอ่านง,ง่ายเลยพอ่อเียน้องนี่เนาะ จะเป็นบ่อนที่เพิ่นมาหาอยู่หากินเพะเวนนองเนาะเพิ่นดำปลาเนาะจะมีปลาหลายเด้อเฮ้ยนนองอยู่นี่เนาะมันจะดำเอาเฮ้ยนนองเพราะเส้นอากาแล้วกาศอันลงไปหาเนะพะเวนนองดำหาปลายิงเอาเนาะและพะเวนนองเนาะบ่อนทรรมาหากินเพิ่นเนาะมันพันดำน้ำเนาะดำหาปลาแล้วมาเบนพื้นนี่เนาะแล้วก็อยู่ท่งน้ำเฮ้ยนนองเนาะนี่เนาะพะเวนพี่น้องบ่อนที่น้ำไหลลงไปเนาะ จะกระจายลงไปวุ่นแล้วเฮ้ยน้องเนาะเาที่ที่บ้านเนาะเห็นเนาะธรรมชาติ์เฮ้ยน้อเอ้ยเสียงน้ำโตตัดตาแล้วเพิ่งย่องเนาะเพิ่้ย่องเนาะลูกชายกับแม่ก็พอเพิ่นมาอยู่เนาะเฮ้ยน้องพอคุณอุ้มหล่อจังเศร้าเนาะเพียงอยู่กับพี่เฮ้ยน้องเลยเนาะใช่ก็ได้และเฮ้ยน้องมาทำมาหากินเนาะธรรมชาติเนาะ มันไม้ปลาเขาคนนีเนะ้องเนาะอมรอบด้วยธรรมชาติเล้ว,ศาศาลวมาอานนะบน้ำมาอาบนี่แหละคนในเมืองเนานะคุยอาบนี่ก็ได้เนะาะอาบอยู่ข้องบ้านก็ได้คนในเมืองเนานะข้างบ้านก็น้ำไรแต่น,นี่แหละน้ำสะอาดเด้อคนในเมองเนาะน้ำสีเขียวน้อคนในองนี่เนาะทิเวลาไยขึ้นจะเป็นน้ำใสนคๆเนานะ าางบ้นนเะแต่นี่นะอยู่นี่เนาะจะไหลมาแต่น้ำเซ่เนาะพี่น้องเนาะจากเซ่เนาะไหลลงมาใเซนี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กระจายไปพียน้อยคนเอาเห็ดเป็นส้นหลักประทานชาวบ้านเนาะพี่น <good to S 2> ้องเนาะแห่ชาวบ้านเนาะสะดวกสบายพี่น้องเลยเนาะ เข้าไปบ้านแล้วก็แยกเข้าไปให้ไปหน้าของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะพี่ทิพยเใ็ดหน้าพี่น้องเอ้ยนี่เนาะนี Club ่ใกล้ๆเนาะพี alumni, climate, akter, ่น้องสะเลนมท้ายพี่น้องเบิ่งเนาะจะเป็นคดัยเนาะบอลขึ้นลงขึ้นขึ้นลงอ่ำน้ำเนาะตะกาวนี่เนาะลักซี่นี่เป็นลักอันคดัยเล้วพี่น้องเนาะขึ้นลงเลยพี่น้องนี่เนาะพกรนอามน้ำตะกาวเนาะคดัยนี่จะไหลขั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แหละน้ำขึ้นไหลละท่วมเนาะพี่น้องเนาะโลกเลยพี่น้องนี่ปลาเลยพี่น้อง เนมเห็นตัวปลาพูดให้น้องเลยมีนี่เนาะเนมเห็นตัวปลาได้พี่น้องนี่ตอนแรกมัย <whis ky>? <Double. S 2> ังเห็นตัวปลานี่พี่น้องลอยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยปลาลายพี่น้องเนาะปูปลาหน้าเหนียวลายเนาะคนใช้ลากแล้วคนจะเอาหนาลงไปดำเนาะพี่น้องเนาะดำปลาได้ขึ้นมาลายเป็นกระซ่าหมดนได้พี่น้องคุณเอาแต่หนึงเนาะมีปูคายน้ำเนาะพี่น้องเนาะกระปูคายก็มีเด้อพี่น้องเนาะอยู่ในนี่เนาะ รรมชาซาดพี่น้องเอออยู่กะทิกับธรรมชาติเนาะต้นไม้ปลาขาวใส่น้ำนะพนี่น้องเนาะเพื่อนผ้าเทเลมาอยู่หัวฝายเนาะพี่น้องมื่อนี้เนาะมาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะข้าพี่น้องแฟนน้องเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเนาะจะพ่อเพื่อนกัดลูกไส้เพื่อนถ่ายพี่สลาเพี่น้องเนาะออมรอบเด้อเพี่น้องออมรอบเนาะ ต้นไม้เนาะเฮียนังนะ่งเนาะมันจะมีห้องน้ำไว้ให้เนาะเฮีนั่งอยู่คนะุ่นเนาะเป็นห้องน้ำเน,ะน,นะนนะา,นา,า,รรานะเฮียไม่เนาะอยู่ไหนเนาะเนาะน้ำเนาะเฮีนั่งเนาะอยู่กับน้ำอยู่กับธรรมชาติเนาะน้อไม้ลายเอียนั่งเนาะมีน้อไม้มีสัตว์ป่าเนาะเฮียน,นนะั่งเนาะการทำมาหากินเพิ่นการสะ,ะดวกสบายเนาะเฮียน,นนะั่งเนาะอยู่กับธรรมศาสตร ตอนแรกโมได้ข้าวพี่น้องไปให้างเราพี่น้องเนาะอยู่ให้จะมีวายเนาะพี่น้องเนาะวายลายเนาะเป็นวายเป็นนกเป็นยังเนาะพี่น้องเค้นหาเนาะใส่เหีวใส่แดงมาเนี่ยได้อีกแต่คนน้องเนาะจต่เมื่อเขาได้กินได้พี่น้องหาธรรมชาติเนาะพี่น้องพี่เนี่ยเดี๋ยวเป็นกับข้ากันมาอาบนี่เนาะไปหาอยู่หากินมาละก็ลงอาบน้ำอะไรกับเมื่อเนาะพี่น้องเนาะอาบอ่านนี่แล้วพี่น้องเนาะไม่อยากชุดนี้แล้วอยากชุดใดก็ได้เนาะพี่น้องอยืนนี่เนาะ แต่นี่จะเป็นเบิรงไงแล้วจะเป็นสันนี้เนาะจะเลิกแห้งอยู่บางนี่เนาะจุดใหญ่เลยจุดนี้เนาะเฮ็ดไว้นะจุดใหญ่เลยเฮ้ยน้นองเยเวลางานบุญแต่วันนี้จะเป็นคืดเลยเฮ้ยน้นองงานปีใหม่เนาะสงการผลจะหมักมะ,ล,นนะ,ะมลิอยูนนนนอน่นี่เด้อเฮ้ยน้องเนาะกจะหมักมะลิอยู่โปรไฟเนาะพฮ้ยน้องเนาะโปรไฟพิ่นจะมีการขายเครื่องนนนเนาะพฮ้ยน้องเนาะ ขาเครื่องหาของอยู่ของกินมาขายอยู่นี่ดีเต็มเลยพี่น้องเนาะมีขอบเบิร์เนาะพี่นองนะมาขายอยู่นี่นะพี่น้องบนหัวไฟเนานะคนจะมาหลินลายอยนี่เนาะม่วนได้พี่น้องเนาะย่ำบุญเนาะางเทศก,กาลปีใหม่สลายข้าจะมาต้นโฮมกันอยู่นี่เนาะนี่ไปเทศกาลเนาะมีหัวายนี่แหละพี่น้องกามาไหวพระาธานตะุเนาะพระาธาตุ อย่างนางเล่าลอยเาะเพิ่งกับเขามาหาพระเจ้าองคแสนเนาะเฮ้ยนองเนาะพระเจ้าองคแสนล้วจะใช้เข้ามาหัวายเนาะเฮ้ยนองเนาะที่นี่จะเป็นจุดเด่นเนาะจุดเด่นที่เพิ่นจิมาลินเนาะอยู่ปัดพระเจ้าองแสนเนาะพน่จะาพรพาดเนาะเฮ้ยน้องเนาะพึต้องมาสามจุดนี้เนาะเฮ้ยนองเนาะถ้าไฟโบมาหัวไฟก็คือบบมาหอดแล้วเฮ้ยนองเนาะบวมาหอดวัดพระเจ้าแล้วเฮ้ยนองเนาะ มีน่พ่อแมพี่น้องขึกคืนนะพ่อแพี่น้องทางเมื่อก็จะเป็นทางสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะพยายามเทศกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องหยิ่งจม่วนเนาะพ่่พี่น้องคึกคืนเป็นพิเศษได้พ่อพี่น้องอยู่เทิงคุนจะเป็นน้ำตนเนาะพี่น้องเนติมต่านหินเนาะพี่น้องเนาะงามพ่อแม่พน้องอีเทิงเนาะแซลมบไม่ได้ขึ้นไปเนาะแซลมยากลุ่งเนาะกันย่างชุ่งแซลมเมื่อนี่เป็นย่างฝนพ่อแม่พี่น้องเนาะไปยากในเนาะขึ้นไปเทิงเนาะ เรก็จะไปโงนเป็นผักเป็นผักตามขอบหินหินเนาะน้ำก็จะตนลงมาแห้งเนาะพีนน้องเนาะงามพอมีน้องอีเทิงเนาะก็จะมีน้ำตนตนตาดเนาเห็นน้องเนาะตาดน้อยเนาะตนลงมาดังตาดตาดลงมาเนาะหีนน้องเนาะนี่นอกพอมีน้องบัวขาวๆเนาะจะเป็นก้อนหินเนาะเป็นหินเป็นแท่งง่ายๆเราเห็นน้องเนาะที่มันอยู่ปนกับน้ำนะพอมีน้องเนาะห็นบอก แต่จะเป็นขั้นคู่นะเพิ่นจะให้ขั้นคู่ฝายหน่จะเป็นเพป่นเอาหินเห็ดแล้วเพิ่นเอาเสียเอาตะนางเนาะนพี่น้องเนาะมามาปกใส่เนาะพ่นพี่น้องะตเยง่นหินเนาะพิ่นพี่น้องบนทำโตนลงตาตาอยู่หั่น้อกองอันนี้อยู่แค้มเงาไม้นี่ก็คือก้อนหินเนาะพี่น้องเนาะก้อนหินธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่เนาะที่อยู่ในนี้เนาะเพิ่นเกิดขึ้นมาเองเนาะพี่น้องนี่เนาะกองอะละอยู่ีนเนาะ ขั้นช่วงน้ำนบกน้องเียน้องจะเห็นก้อนหินชัดเลยเฮียน้องเนาะจะเป็นแทงใหญ่เลยเฮียน้องเนาะสลับกันไปเฮียน้องเนาะเป็นหลือเป็นโงนเนาะเลิอกแห้งด้น้ำนี่พี่น้องเนาะปิตยาดเลยพี่น้องเนาะมือนี่น้องซาเลมปาพพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ใกล้กับธรรมชาตินาะงเียน้องเนาะกับน้ำเนาะกับต้นไม้กับผากับภูเนาะภูเขาเฮียน้องเนาะ หน้าภูเขาก็บร้ายพร่นเนาะภูเขาเลี้ยนสลับซับซ้อนกันน้องพร่น้องเนาะทางมาอะไรเนาะต่อมาก็เป็นหน้าผาเนาะหน้าผาสูงสั้นพร่น้องเนาะหินผาหินยังกระโตกลงมาพุ่นน้องอยู่นี่เนาะพ่นอยู่พื้นนี่เนาะพร่น้องเนาะเป็นหินผาเป็นแทงใหญ่ๆอะไรพร่น้องเนาะก้อนหินธรรมชาติเบิดพร่นน้องเนาะบ่มีไผาปั้นแต่งขึ้นมาเนาะพร่น้องอยู่นี่หัวพายคือกันได้เนาะพรมน้องเนาะ พอจะเพิ่ดน like okay. yes. yeah, ้ำไว้เด yeah. ้อพี hand hand mm ่น้องเนาะเพิ่ยน้ำจะยืนขึ้นมาซื้อพี่น้องเนาะยืนขึ้นมาอยู่ในนี่นะพี่น้องทางลุ่มจะเป็นปลาพี่น้องเนาะมีปลาลายเนาะลอยอยู่รุ่มพี่น้องเอาเนมลงไปเห็นเขาโตปลาได้พี่น้องเนาะถ้าน้ำลายลงไปสู่บ้านก็จะเป็นสีขาวเลยเนาะพี่น้องแต่ถ้าเบิ่งในนี่่าคือเป็นสีเขียวเนาะน้ำเนาะเวลาลายลงไปก็เป็นสีขาวพี่น้องเนะ น้ำสะอาดเพ <sm> <pl ains> ึ <Christ>. ่ง <Hum> น <laut> ้องเนาะเป็นน้ำสะอาดเนาะเพึ่นใส่อาบใส่สักผ้าสักผ้าได้เนาะพึ่งน้องเนาะน้ำอยู่นี่เนาะเป็นธรรมชาติเนาะน้ำไหลไม่จากพุ่นเลยแต่เซพุ่นอะไรพึ่งน้องเนาะเซไม่น้ำใหญ่เนาะพึ่งน้องเนาะไหลลงมาตกเซนี่เนาะประชาชนได้ใส่ได้อาบแล้วก็เห็ดหน้าแซงได้พึ่งน้องเนาะอยู่นี่เนาะเพราะว่พึ่งน้ำซุนรลับทานเนาะพึ่งจะไหลเขาสู่บ้านแต่ละจุดเนาะเพึ่นแย่เขาไปหายว่ะหายไปหน้าประชาชนเนาะพึ่งมน้องเนาะ เห็ดอ,อยู่ทำกินเนาะเห็ดได้สองฤดูเนาะคันดูคันมันก็ได้น้าแซงน้ำพอยน้องเนาะนี่เนาะเพรอหน้ำบุตรสมบูรณ์เนาะบูดน้ำใส่น้ำอาบเนาะพอยน้องเนาะปูปลาสัตว์ป่าเนาะเป็นวายพักธรรมชาติเนาะพอยน้องหาอยู่หากินไผดุเลยบูดกินเนาะพอยน้องเนาะอยู่แถวนี้เนาะคันดุมันเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะอยู่นี่กันเนาะเลี้ยงแบ่คือกันพอยน้อง ยามเทศกาลเนาะพี่น้องจะมีวงดนตรีเนาะวงใหญ่เ okay. ด kind of <ifts> <rence> <ice> ้อเพิ่นฉิมาลงอยู่หน่เนาะพี่น้องเนาะมีบ่อนขายเหล้าขายเบียร์เนาะพี่น้องเนาะมีบ่อนเฮ็ดอาหารขายเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพอข้าวเปียกเนาะเป็นจามซีนเนาะเป็นลูกซีนมีไลน์อันไลน์เนี่ยพี่น้องอะไรอื่นๆเนาะแล้วก็มีเครื่องหัตถกรรมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาวางขายเนาะพี่น้องเนาะเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวเนาะพ่อแม่พี่น้องพร้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจกับมาดินมาหับดินมาส้มเด้อพี่น้องเนาะมาเที่ยวอยู่ลาวเด้อพี่น้องเนาะทรมาติงามพี่น้องมีลายมงลายทีให้ทงเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะวัดวาอารามเนาะบนเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะทำปองพี่น้องเนาะยามนี่หั่นทำปองจะเข่าบ่ได้เนาะพี่น้องเป็นน้ำเนาะน้ำเต็มถ้ำเนาะเข่าบ่ได้แต่ว่า แทงนอกกับงามพอมนะ่อมพี่น้องเป็นหนาผาหลือมหินเนาะพีนะ่นะ้องเนาะเป็นผู้ผาพอนะ่อมพี่น้องเนาะไปใกล้มาใกล้ชิดกับหนาผาเนาะพี่นะ้องเนาะบายมาบายมาจับบันเบิองนาะพี่นะ้องเนาะเพิ่อนใกล้ๆพนะ่อมพี่น้องเนาะปูปลากระลายเนาะน้ำออกมาแต่ทำพอนะ่อแม่พี่นะนะ้องเนาะไหลเย็นในะสเนาะพี่น้องเนาะใสเย็นเนาะช่วยหนาก็ได้พนะ่อ <c> พ <oughs> ี่น้องบ่เป็นผิดนาะพนะี่นะนะ้องเนาะสะอาดเนาะพี่ปลอดภัยเนาะพี่นะ้องเนาะนะนะนะ ทายยามแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาเลมไม้ยามแรงสาเลมจิตไทยทำปองให้พ่อแม่พี่น้องได้หับเบิ้งหับซุมเ้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะวาในทำปองนะออกไปจักถามเนาะรอดออกไปใกล้เติบพ่อแม่พี่น้องเนาะจะเป็นป่าเขาเนาะพี่น้องเนาะภาคภักนั้นจะเป็นป่าเขาแล้วก็จะเป็นเฮือนคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีทงไหายทงหน้าเนาะมีให้เทียงหน้ามีเฮือนคนอยู่พังนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถไทยเนาะพ่อแม่ Saint ีน้องขี่เข้าไปได้นะกองถทำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องกดกระดิ่งกดติดตามเนาะเพื่อประหยัดกาคกินไปไหมอยากแาร์เลมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเงี้ยแชร์เลมมายยำแดงแาร์เลมจีบไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ยำเทศกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งขอบโซนกันเบิกขู่ขู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเเนนาะพี่้องัเนาะ ตอนนี้กำลังชีฮอดวัดพระเจ้าองเสร็งไรเนาะพ่อพี่น้องข่างกันจะเป็นผาน้องพี่น้องหนาผาดเด้อพ่อพี่น้องเนาะกล้ชี้อดพระธาตุยางนางลาวไรเนาะบนพระธาตุยานางลาวอ,อยู่เด้พ่อพี่น้องตอนนุกทีเป็นเฮือนเป็นหานอาหารเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ก็ชิฮอดทางสามแยกเนาะพ่อพี่น้องแยกขัวไปใส่ทองแยกตรงไปทางเซฟเนาะพี่น้องเนาะอะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้เนาะสาเลมก็ชิขอจบคลิปเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่เข่าวับเบิ่งนับโซนจ้คล to kind of sì ิปจบเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่ออยากพาคลิปใหม่ๆมจะสาเลมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี